สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครัวอ๋อยเองก็จะพามาทำ มัทฉะอัลมอนด์นะซึ่งเป็น healthy snack อย่างหนึ่ง ซึ่งช่วยเรื่องการเพิ่มของพลังงานนะคะ แล้วก็การเผาผลาญอาหาร เนื่องจากเขาเป็นตัวที่มีโปรตีนเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทานไปเนี่ยจะอยู่ท้องนะคะ เป็นอาหารแนะนำเลยสำหรับคนที่ต้องการควบคุมเรื่องน้ำหนักนะคะตัวอัลมอนด์เนี่ยอ๋อยใช้ทั้งหมดหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ เป็นอัลมอนด์ที่อบแล้ว คุณผู้ชมอาจจะดูว่ามันสีมันด้านๆอ๋อยไม่ได้สเปรย์น้ำมันนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะอบเนี่ย ถ้ามีหม้ออบลมร้อนเนี่ย คุณผู้ชมสามารถใช้ได้เลยนะคะ ใช้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาประมาณ สิบ นาที แล้วเราก็คนแล้วก็อบต่ออีก ห้า นาที ก็คือเท่ากับเวลาทั้งหมด สิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมใช้เตาอบเครื่องใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็ สิบ นาทีก็ไปคนสักทีหนึ่งนะคะ เพื่อจะให้อัลมอนด์ของเราเนี่ยสุกสม่ำเสมอทั่วกันนะคะ อ่ะ เสร็จทีนี้เรามาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนที่เราจะทำคาราเมลเคลือบอัลมอนด์เราก่อนนะคะ อ๋อยใช้น้ำตาลทั้งหมดครึ่งถ้วยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีคอร์นไซรัปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนี้เราจะนำไปตั้งไฟนะคะ คนสักนิดนึงนะคะ ให้ส่วนผสมของเราเนี่ยละลายเข้ากันดี หลังจากนี้ก็รอนะคะ ให้เขาเปลี่ยนสีเป็นสีคาราเมลค่ะ สีน้ำตาลเหลืองอัมพันแค่นี้พอเลยนะคะ ยกออกจากเตาได้เลยค่ะ หลังจากนี้ใส่เนยลงไปนะคะ เนยเอาใช้ทั้งหมดก็คือสองช้อนโต๊ะนะคะ วานิลาค่ะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็เกลืออีกหนึ่งหยิบมือนะคะ หลังจากนั้นนำมาราดลงบนอัลมอนด์เราเลยนะคะ คนให้เขาเคลือบอัลมอนด์ให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นเราจะย้ายลงมาที่ถาดอบของเรานะคะ ขั้นตอนนี้คุณผู้ชมต้องทำอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว ตัวของอัลมอนด์เราเนี่ย เขาจะเคลือบแล้วมันจะแข็งนะคะ คุณผู้ชมต้องแผ่ให้ให้อัลมอนด์เนี่ยเขาแยกจากกัน เยอะที่สุดนะคะ อย่าให้เขาซ้อนกัน เพราะถ้าอัลมอนด์ซ้อนกันเนี่ย เวลาคุณผู้ชมเอาออกเนี่ย มันจะยากค่ะ เดี๋ยวเขาจะแข็งตัวขึ้นมานะคะ หลังจากนี้แค่รอให้เขาเย็นตัวนะคะ ระหว่างที่เรารออัลมอนด์เราให้เย็นนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาร่อนชาเขียวกันค่ะ ชาเขียวที่ใช้เนี่ยจะใช้ทั้งหมดก็คือ สี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ร่อนเลยค่ะ แล้วเราจะเอาถั่วของเราเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆนะคะ แยกออกไปทีละชิ้นค่ะ ตัวของคาราเมลเขาก็จะยังเคลือบเกาะอยู่อย่างนี้นะคะ เราก็ค่อยๆใส่ไป พอใส่ได้สักนิดนึงคุณผู้ชมก็กวนๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ไปใหม่ หลังจากนี้ก็จะร่อนผ่านตะแกรงให้ชาเขียวที่เป็นส่วนเกินเนี่ยหลุดออกไปนะคะ นี่ค่ะได้แล้ว เดี๋ยวไปจัดใส่ถ้วยเล็กๆมาเสิร์ฟกันนะคะ นี่ค่ะ healthy snack มากๆ มัทฉะอัลมอนด์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถเก็บในขวดโหลสุญญากาศเนี่ยไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ หรือว่าเก็บใส่ตู้เย็นน่ะก็จะทำให้ยืดอายุการทานเนี่ยได้นานขึ้นนะคะ มีข้อเตือนว่าสำหรับท่านที่แพ้คาเฟอีนนะคะ ไม่ควรทานก่อนนอน เพราะเดี๋ยวจะนอนไม่หลับค่ะ ตอนนี้กลิ่นชาเขียวหอมมากค่ะ